ก็ในลำดับนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะ ท่านเลขาจุฬาราชมนตรีค่ะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ท่านประธานคณะกรรมการจังหวัดชลบุรี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี และนายกเมืองพัทยานะคะ เดี๋ยวลำดับถัดไปนะคะ จะร่วมกันทำพิธีเปิดนะคะ ทั้ง 6 ท่านนี้จะร่วมกันทำพิธีเปิดโดยพิธีเปิดเชิงสัญลักษณ์ที่แท่นทั้ง 6 แท่นที่เรานำมาวางไว้ด้านหน้านี้นะคะ
ครับผม นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพแห่งความร่วมไม้ร่วมมือกันของทุกๆภาคส่วนนะคะ ที่ทำให้งานในวันนี้นะคะใน 3 วันนี้เกิดขึ้นมานะคะ ก็งานวัฒนธรรมมุสลิมถิ่นตะวันออกนะคะ ครั้งนี้จัดเป็นครั้งแรกที่หาดพัทยาแห่งนี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญทั้ง 6 ท่าน
นะครับประจำตามแท่นเลยนะครับผม
ยืนด้านหลังแท่นใช่แล้วค่ะ และเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังร่วมกันนะคะ
ครับผม
ร่วมกันทำสัญลักษณ์พิธีเปิดงานนะคะ
ทำ
แล้วเดี๋ยวถ้า เรานับถอยหลังถึง 1 เมื่อไหร่จะรบกวนขอให้ทั้ง 6 ท่านนำมือแตะไปพร้อมๆกันที่ลูกบอลด้านหน้านะคะ
แวะไว้ที่ ครับผม
เอาละค่ะ น่าจะพร้อมแล้วงั้นเรามานับถอยหลังพร้อมๆกันเลยละกันนะคะ
พร้อมๆกันนะครับ 5
5 4 3
4 3 2 1 ครับ
2 1 แตะที่ลูกบอลเลยค่ะ และนี่ก็เป็นการ ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับงานมหกรรมมุสลิมถิ่นตะวันออกที่เมืองพัทยาแห่งนี้ค่ะ
นะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งนะครับผมนะครับเป็นการเปิดพิธีอย่างสมบูรณ์แบบนะครับของเราในวันนี้นะครับ